แน่นอนผู้ชายหล่อกับผู้หญิงสวย ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีทัศนียภาพที่สวยงาม หลังจากที่ยาทูมารับจริง ๆ ที่สนามบิน ฉันจะไปส่งจริง ๆ ที่บ้าน แต่ไม่คาดคิดว่าจะถูกขวางกลางถนน เพื่อที่จะอ่อนโยนกับยูทียูลูกสะใภ้ของเขาต่อไป จากนั้นบอกจริง ๆ ว่าบ้านของเธออยู่ใกล้ ฮ่าฮ่าถ้าไม่ไปบ้านฉันก่อน แต่จริง ๆ บอกว่าเธอไม่เต็มใจ
准备出发，距离目的地20公里，大约需要20分钟。
哎呀，不小心按到了，那算了，就去这儿呗。
แต่พวกเขาไม่คาดคิด ปาปารัสซี่3คนติดตามพวกเขา เร็วๆ นี้ ยูตูกลับบ้านชั้นล่าง ยังไม่ได้ลงจากรถ ยูทียูไม่สามารถควบคุมความปรารถนาของเขาที่มีต่อจริง ๆ ได้นานนัก จูบจริง ๆ หลังจากจูบ ทั้งสองลงจากรถอย่างสบายๆ ตอนกลางคืน แฟนอีกคนของจริง ๆ มาเล่นเกมกับเธอ แต่จริง ๆ ยังคงปฏิเสธ เหตุผลก็คือเพื่อนสนิทของเธอเล่นเกมเก่งเกินไป ไม่อยากเล่นด้วยกัน ยูทียูได้ยินสิ่งนี้ ดูเวลา ฉันกำลังคิดเกี่ยวกับมัน จัดละครประจำ
一会儿我帮你打，很久没玩了，试下新英雄。4颗星，1个小时差不多了。
ปกติเขาเป็นเจ้าแห่งเกมแต่คืนนี้เขาแพ้ เพียวจริงๆยังคงปลอบโยนเขา อาจเป็นเพราะไม่รู้จักพระเอกดี เพียงฝึกฝนไม่กี่ครั้ง ฉันแพ้2ไฟต์ติดต่อกัน ยูทูแซงเป็นฮีโร่ อันที่จริงมีอีกจุดประสงค์หนึ่ง
小晶晶，你开语音，别用新英雄演我们行不行？给你200红包，你害我掉3颗星。
หลังจากตีไม่กี่ครั้ง ในที่สุดยูทียูก็ได้รับชัยชนะครั้งแรก จริงๆมีความสุขมากที่ด้านข้าง ในที่สุดฉันก็พาเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันไปที่ซินเจโอ นั่นคือตอนที่เธอจำได้ว่าเธอควรกลับบ้าน แต่มันสายไปแล้ว อย่างไรก็ตามยูทียูกล่าวอย่างเคร่งขรึม ทำไมคุณต้องใช้เวลามากกว่า1ชั่วโมงในการเดินทางกลับจากที่นี่ กว่าจะกลับก็บ่ายโมงกว่าๆ พรุ่งนี้จะร่วมกิจกรรม ฉันไม่สามารถพักผ่อนได้ดีเมื่อฉันกลับไป ดังนั้นฉันจึงเสนอให้จริงๆพักที่บ้านของเขาในคืนนี้ เพื่อไม่ให้จริงๆสังเกตเห็น เรียกอีกอย่างว่ามาตรการหยุดชั่วคราว คุณไม่ได้อาศัยอยู่ในบ้านของเขามาก่อนหรือ จริงๆคิดว่ามันสมเหตุสมผล ตกลงอย่างไม่เต็มใจที่จะอยู่ เป็นเพราะวิธีคิดแผนจะสำเร็จ เมื่อทำหน้าบูดบึ้ง จริงๆเพิ่งแสดงปฏิกิริยา
我是不是被骗了？
你前面3局是故意输的，还故意拉长时间，每局你都打20多分钟，而且后面赢的那3局，你也是在故意拉长时间。哎，你带我闺蜜上新药用了3个多小时，你带我王者几十星的号打排位都没那么久，你是个演员啊！
เมื่ออยู่ตูเห็นเข้าก็ระวังตัวและมองไม่ทะลุ ยังคงพยายามปกป้องตัวเอง และจริงๆไม่ฟังเขาเลย หยิบโทรศัพท์ของคุณออกมาแล้วปล่อยให้ยาทูสร้างฮีโร่ตัวใหม่ขึ้นมา ถ้าคุณชนะ และเอา15หัว เขาจะไม่กลับไป อยู่ตูไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากบอกว่าลองด้วยตัวเอง ไม่ลองไม่รู้ หลังจากที่ยาทูพูดจบ มีหัวมากกว่าที่กำหนดหลายตัวจริงๆเห็นว่ายูทียูนั้นจงใจเลื่อนเวลามาก่อน ดังนั้นไม่ว่ายูทียูจะพูดอะไร เธอต้องการกลับไป แต่ยูตูจะพลาดโอกาสนี้ไปได้อย่างไร กอดจริงๆ ให้จริงๆโง่เง่า ในที่สุดจริงๆก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องก้มหัวลง จริงๆนอนบนเตียงของยาทูเป็นครั้งแรก ตื่นเต้น เต็มไปด้วยพลังงาน ไม่ง่วงนอน เมื่อฉันคิดถึงห้องนั่งเล่นอยู่ ที่อยู่เขามีความสุข ฉันจึงออกไปดูว่ายูตูกำลังทำอะไร แต่ยูทียูแนะนำให้เขาเข้านอนเร็ว พรุ่งนี้มีงาน
你不是也没睡吗？你不是说前几天都没休息好？
但是今天我需要看看论文，平心静气，不准再跑出来，不然。
หลังจากได้ยินสิ่งนี้จริงๆก็วิ่งกลับเข้าไปในบ้านด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเขินอาย วันถัดไปยูทียูไปที่สถานที่จัดงานพร้อมกับจริงๆ เพื่อไม่ให้คนอื่นสงสัยในตัวตนของตู่ จริงๆตัดสินใจที่จะกลับเนื้อกลับตัวเขา สวมแว่นตาและเปลี่ยนเสื้อผ้า เขาหล่อจริงๆเขาแต่งตัวยังไงก็หล่อ